สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ มาถึงดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม หกเจ็ด ค่ะ มาดูกันว่าความรักของคนธาตุไฟในช่วงครึ่งเดือนแรกมีนาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะเป็นแบบสากลหรือว่าตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือเปล่า เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้ค่ะ เปิ้ลจะระบุเอาไว้ให้เนาะว่า สาม ราศีธาตุไฟคือคนที่เกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ถ้าใช่คุณดูคลิปนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าไม่ตรงแปลว่าที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยนะ ลองเปิดใจดูแบบของเปิ้ลก่อน ว่ามันตรงมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดอยากจะดูไทยอีกอ่ะก็สามารถดูได้เช่นกัน เพราะว่าคลิปแบบนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ทำให้คนหมู่มากเนาะ พลังงานมันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณเป๊ะๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีคือดูเป็น entertainment ค่ะ ดูเป็นแนวทาง guideline ก็พอ อย่าไปแบบยึดมั่นถือมั่นกับมันมาก เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณนะคะกับอีกแบบหนึ่งคือการดูแบบลัคนาค่ะ จำเป็นต้องทราบเวลาเกิดเนาะ ถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดตัวเองเนี่ย แล้วไม่รู้ว่าลัคนาคืออะไรตามลิงก์ไปหาได้ เปิ้ลมีสอนวิธีหาลัคนาแบบง่ายเอาไว้ให้นะคะ หลักๆเลยคือยึดวันเกิดกับลัคนาสองอย่าง แต่ถ้าเกิดอยากจะดูดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวพุธดาวอะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้เช่นกันแล้วแต่คุณเลยนะคะ เพราะอย่างที่เปิ้ลบอกคือมันเป็น energy รวมๆก็แล้วกัน ทำให้คนอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นมันคงไม่ได้เป็นดวงของคุณเป๊ะๆ แต่มันอาจจะมีความใกล้เคียงในบางจุด ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันตรงกับคุณ คุณก็แค่เอาแนวทางที่ไพ่แนะนำไปปรับใช้เท่านั้นเองง่ายๆแบบนี้นะคะ ไพ่ที่เราจะใช้กันมีสี่สำรับเหมือนเดิมค่ะ คู่บุญ ไพ่ทาโร่นะคะ Love Story Oracle มาดูความรัก แล้วก็ Character Emotion Cards ค่ะ มาบอกลักษณะนิสัยอารมณ์ความรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะมาเรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่คู่บุญก่อนเลย Energy ของคนธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะ จะเป็นยังไงบ้างมา คนธาตุไฟเข้ามาอยู่ในเดือนของคนธาตุน้ำนะ จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยมาดูซิธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ Energy ไพ่คู่บุญบอกว่าพักผ่อนค่ะ เป็นจังหวะที่ดีในการที่คุณจะได้ผ่อนคลาย หรือว่าบางคนอาจจะเป็นสถานการณ์ตรงข้ามกันนะคะ คือทำงานหนักมาก จนรู้สึกว่าไพ่ออกมาบอกว่าเออแนะนำว่าให้ไปพักผ่อนบ้างเนอะ อาจจะพักผ่อนอยู่บ้านก็ได้หรือไปเที่ยวเนี่ย เหมือนไปแบบไปไปทำไปเขาเลยนะ ไปไปกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย อ่ะก็เหมาะสมเหมือนกัน หรือว่าดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณอ่ายุ่งๆอ่าไพ่ก็อาจจะอยากแนะนำให้คุณไปพักผ่อนบ้าง หรือว่ามันเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะมีเวลาอยู่กับคนในครอบครัวมากขึ้นอ่าก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพักผ่อนเนี่ยมันเป็นคำเตือนหรือว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณจะเจออยู่แล้วนะคะอ่า มาที่ Character Emotion Card ค่ะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมเนอะจะเป็นยังไงบ้าง เน้นไปที่ตัวคุณก่อน ถ้ามันไม่ใช่พลังงานของคุณก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณแฟนคุณคนรักคู่กรณีหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนได้หมดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า energy เนี่ยของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกมีนาคมจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ทำไมไพ่มันฟลิปบ่อยจัง พลังงานของคุณในช่วงต้นเดือนมีนาคมเป็นยังไงบ้างคะ เมษสิงห์ธนูนะ มา Energy บอกว่ามีแผลใจอยากจะไปแบบเข้าป่าหรือเปล่า ใส่เป นอนดึกนอนไม่ค่อยหลับหรอ หรือว่าทำงานเยอะจูบเก่งอือหือขี้อายอะชอบเอาชนะ พลังงานของคนธาตุไฟมากๆเขาชอบเอาชนะเปิ้ลจะมักชอบคิดถึงคนราศีเมษเนาะอะ อะจังหวะเวลานี้เปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานการณ์ของคนโสดมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากพักเนาะอาจจะพักเรื่องความรักก็ได้นะไอ้คำว่าพักผ่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แปลว่าคุณทำงานหนักนู่นนี่แล้วแบบต้องไปพักผ่อนหรือว่าช่วงนี้จะชิลกับครอบครัวแต่มันอาจจะหมายถึงว่าคุณเพิ่งผ่านความผิดหวังเสียใจมาก็ได้เพราะมีแผลใจอยู่ตรงนี้เราเลยรู้สึกว่าอยากจะพักเรื่องความรักไว้ก่อนเราไม่อยากจะหน่วงไม่อยากจะเหนื่อยถ้าความสัมพันธ์มีปัญหามาก่อนนะเปิ้ลมองว่าคุณอยากจะพักไปท่องไปเที่ยวเนาะสายเปย์เนี่ยเอาเงินไปเที่ยวไปทำอะไรที่ปรนเปรอตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะมีความสุขมากขึ้นเออบางทีนอนดึกอาจจะไม่ได้เพราะงานอาจจะเป็นเพราะว่าคิดเยอะคิดมากก็เป็นไปได้เหมือนกันทำใจสบายๆค่ะเอาเวลาไปพักผ่อนถ้าเกิดว่าความรักมันไม่ค่อยดีก็พักไว้ก่อนเราไปทำงานเรื่องไปทำอย่างอื่นก่อนเนอะไปทำงานหาเงินหรือไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงสังคมมีคนรอบตัวอยู่อยู่รอบตัวที่รักคุณนะไพ่กระโจมอันเนี้ยเปิ้ลก็มองถึงความเป็นบ้านเหมือนกันเนอะอาจจะเป็นเพื่อนคุณพ่อแม่พี่น้องก็ ถ้าเกิดคนที่เราชอบเขาไม่รักเราเนี่ยแต่เรามองรอบรอบตัวเนี่ยมีคนที่รักเราเยอะแยะเนอะทำไมเราต้องไปหาความรักจากแค่คนคนเดียวด้วยนะอันนี้ก็เตือนเอาไว้แต่ถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็อาจจะบอกว่ามันหมายความว่าช่วงนี้อาจจะอยากพักผ่อนก็ได้เนอะเพราะว่าอาจจะนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่ค่อยหลับเป็นไปได้หมดเลยเนอะจูบเก่งกับขี้อายเนี่ยคุณอาจจะไปเจอกับคนแบบนี้ก็ได้อ่ะไอจูบเก่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นการจูบเก่งแบบ คิดภาพว่าจูบเก่งคือเป็นการจูบใช่ไหมแต่จริงๆมันอาจจะหมายถึงการพูดอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันอาจจะแบบมีอะไรในใจไม่กล้าพูดไปชอบคนอื่นแล้วก็แบบมีการเก็บ เอาไว้ไม่กล้าแสดงออกความรู้สึกก็เป็นไปได้เนี่ยชอบเอาชนะมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกข้างในลึกๆเนอะบางทีเราอยากเอาชนะแฟนเราหรือว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากชนะใจคนคนนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่กล้าพอมันก็เลยทำให้เรามีความเครียดหรือกังวลว่าเฮ้ยเราจะสามารถชนะใจคนคนนี้ได้หรือเปล่าก็ได้ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในภาวะของการที่ไปชอบใครบางคนแล้วเหมือนความสัมพันธ์ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะชอบเราตอบไหมนู่นนี่นั่นอ่ะ พักก่อนค่ะเพราะว่าถ้าอยากเอาชนะมากเกินไปมันจะเหนื่อยเนาะเอาไปพักก่อนไปทำอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวพอถึงเวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวมันจะค่อยๆได้เองเนี่ยมันเป็นไพ่แบบชิลๆเหมือนกันเนาะค่อยเป็นค่อยไปยังไม่ต้องรีบเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะดีเองถ้าเกิดคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปสายเปย์คือพยายามอะเนาะ อืมพยายามไปจนถึงจุดๆหนึ่งเดี๋ยวมันจะได้เอง แต่ไม่อยากให้คุณพยายามเยอะเกินไปเนอะเพราะว่ามันจะเครียดนะคะ ต่อมาเรามาดูไพ่ทาโร่กันบ้างค่ะ คนโสดจะมีคนคุยหรือว่าไม่มีเลยจะโสดสนิทเลยหรือว่ามีคู่กรณีก็ได้ทั้งสิ้น แต่ว่ายังไม่ได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้เนาะอะมาดูกันค่ะ คนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Wheel of Fortune The Ma Meraki นะคะ Meraki Devil อื้อหือ Seven of Pentacles ค่ะ Yes นะห้าถ้วยอ่ะเหมือนคนมีแผลใจจริงๆอะผ่านความผิดหวังเสียใจอะไรมา ถ้าเกิดว่ามันมีความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคเนาะ toxic มาก่อนนะเนี่ยมันถึงเวลาเปลี่ยนแล้วค่ะ Wheel of Fortune เขาออกมามันก็เหมือนกับบอกเราว่ามันเป็นโชคชะตาเนอะคุณอาจจะหมดกรรมสัมพันธ์บุญสัมพันธ์กับคนคนนั้นแล้วก็ได้ เป็นช่วงเวลาของการพักพักใจเนอะไพ่ใบเนี้ยมิรากิมันก็เป็นไพ่แบบ happy happy เหมือนอยู่กับที่บ้านเหมือนกันเปิ้ลก็เลยมองว่าถ้าความสัมพันธ์เนี้ยคุณยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ พันธนาการมันยังอยู่ในช่วงของภาวะการ move on หรือว่ายังอยู่ในช่วงของการทำแผลใจให้ไปอยู่กับคนที่รักคุณเนาะไม่ใช่แค่แค่ที่คุณรักนะ คนที่รักคุณแล้วก็ Wheel of Fortune มันหมายถึงการเดินทางไปเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เปลี่ยน environment ใหม่ๆ ถ้าใครเพิ่งผิดหวังเสียใจมาอย่าไปอยู่ใน environment เดิมๆเนาะแบบอยู่ในที่ที่แบบเป็นที่ของเราไปที่ที่ไปเดทกันครั้งแรกนู่นนี่แล้วทำให้คุณมโนไปคิดถึงเขาอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้คุณแย่ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปเปลี่ยนบรรยากาศไปในที่ที่ไม่เคยไปไปหาประสบการณ์ใหม่เพื่อนใหม่นู่นนี่ได้หมดเลยและอารมณ์ของคุณจะดีขึ้นนะไปโฟกัสเรื่องการงานก็ได้เจ็ดเหรียญขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเราไปทำงานหาเงินมันจะช่วยให้เราผ่อนคลายลงได้ แต่ทำไมคุณอาจจะยังคิดวนๆถึงคนคนนี้นะเพราะว่ามันมีแผลใจแล้วก็มันมีไพ่ความแบบยังหมกมุ่นอยู่ยัง move on ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นกำลังใจให้ถ้าตอนนี้ไม่ไหวก็ เยียวยาไปก่อนค่อยๆฮีลตัวเองไม่ต้องเร่งรีบในความสัมพันธ์เนาะเออค่อยเป็นค่อยไปแต่ถ้าเกิดคุณบอกผ่านมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจมอยู่กับความสัมพันธ์นี้เนี่ยคุณปลดปล่อยตัวเองได้ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยน environment ไม่ว่าจะไปย้ายงานใหม่อ่ามีการเปลี่ยนแปลงย้ายบ้านหรือว่าอาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวได้หมดขอให้คุณเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวคุณเมื่อบรรยากาศของคุณเปลี่ยนเมื่อนั้นแหละคุณจะไปเจอคนที่คู่ควรเหมาะสมนะถามว่าคุณเหมาะที่จะมีคู่ไหมไพ่ขึ้นมาว่า yes ค่ะไม่ว่าคุณจะมีคำถามอะไรในใจไพ่ขึ้นมาว่า yes เนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้เปิ้ลมองว่าถ้าเกิดผ่านวิกฤตความรักความสัมพันธ์มาถ้าเรารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มัน toxic มันไม่ดีมันพัฒนาไม่ได้ใดๆก็ตามเนี่ย move on ค่ะแล้วเดี๋ยวคุณจะไปเมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานได้อะเดี๋ยวคุณจะไปเจอคนที่ใช่คนที่ดีกว่าแน่นอน energy มันค่อนข้างชัดแล้วมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะแต่ถ้าเกิดใคร ไม่ได้มีเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไม่ได้เพิ่งผ่านความผิดหวังเสียใจมากำลังรอคอยคนที่ใช่อยู่อะไรเงี้ย คุณมีแนวโน้มว่าจะไปเจอใครบางคนที่ทำให้คุณแบบว่าซู่ซ่ากระชุ่มกระชวยได้นะ แต่ว่ามันต้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลงเนาะ เนี่ยมันมี Wheel of Fortune มันต้องเป็นโชคชะตาลิขิตทำให้คุณได้เจอเจอกับคนคนนี้ หรือว่าต้องมีการเปลี่ยนบรรยากาศอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าทำอะไร routine routine อาจจะไม่เจอ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ออกไปนะสำหรับคนที่โสดมากๆแล้วรู้สึกว่าอยากมีอยากมีอยากมีอะออกไปข้างนอกไปเที่ยว จะไปกับเพื่อนไปกับพ่อแม่พี่น้องได้หมด แต่พอคุณเปลี่ยนบรรยากาศแล้วคุณมีแนวโน้มว่าคุณจะเจอกับใครบางคนนะ แต่ขอให้คุณแบบสบายๆค่ะอย่าไปแบบให้มองบวกเนาะอย่าไปกลัวว่าเอ้ยถ้าที่ผ่านมาไม่สมหวังอยู่ๆพอไปเจอคนคนนี้แล้วรู้สึกว่าเออเราจะแบบสมหวังไหมนู่นนี่เราคิดแล้วนอยแล้วนอนไม่หลับอะไรเงี้ยไม่อยากให้รู้สึกแบบนั้นเนาะค่อยเป็นค่อยไปนะ Love Story Oracle หนึ่งใบให้คนโสดธาตุไฟค่ะ ความรักในช่วงนี้จะเป็นยังไงเอ่ยไหนดูหน่อยซิ Self worth รักตัวเองก่อนใครยิ่งยิ่งยิ่งเฉพาะคนที่เพิ่งผ่านความผิดหวังเสียใจมาเนาะโชคชะตามันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ อะไรที่มันไม่ดีมันหลุดพ้นแล้วนะ ขอให้คุณกลับมารักตัวเองก่อน เมื่อไหร่คุณเปลี่ยน energy คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณจะไปเจอคนที่ใช่ แปลว่าคนคนนี้ที่มัน toxic ที่มันทรมานแล้วคุณยัง move on ไม่ได้ แต่ว่าสถานการณ์อาจจะบีบก็ได้ ให้เราจำเป็นต้องจบสิ้นความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนใครที่โสดอยู่รักตัวเองก่อนเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองมากพอนะ พูดทุกคลิปพูดทุกราศีว่าเมื่อนั้นคุณจะเจอคนที่เขารักคุณเท่ากับที่คุณรักตัวเองเนี่ยเข้ามาสานสัมพันธ์ มีไพ่ Devil เข้ามาเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้มีใครในความสัมพันธ์มาก่อนหน้าเนี่ยมันเหมือนคุณจะไปเจอคนที่เขาสปก spark กับคุณมากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็รักตัวเองก่อนแต่อย่าเพิ่งไปปุ๊บปั๊บรับโชคนะ ความสัมพันธ์ที่ดีมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไป ถ้าเมื่อไหร่ความสัมพันธ์มันเร่งเกินไปมันเร็วเกินไปให้เรารู้เลยค่ะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อย work เนาะคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาถูกสเปคคุณมากๆ หรือคุณไปเจอคนที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกตาต้องใจมากๆก็เป็นไปได้ แต่ว่าช้าเข้าไว้นะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะดีแล้วมันจะพัฒนาได้ ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคนคนนี้แบบจะพัฒนาได้จริงๆหรือเปล่าเขารักคุณหรือเปล่าหรือเขามาหลอกคุณอะไรเงี้ยไพ่บอกคนคนนี้ yes เนาะแปลว่าไว้ใจได้ แต่แค่ว่าอย่ารีบ เพราะว่าถ้ารีบมันก็อาจจะมาเร็วแล้วก็จบเร็วได้ เช่นกัน ความสัมพันธ์ที่ดีต้องช้าๆนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับคนโสดละกันอ่ะก็ขอให้เจอคนที่ใช่คนที่โดนเร็วๆนะจ๊ะ ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะ มาดูซิว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะพัฒนาไหมหรือมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยขอดูสถานการณ์คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้าง Empress Universe ว้าวหกดาบ สี่ถ้วย ห้าถ้วย และก็ Temperance เป็นความสัมพันธ์ที่ติดๆดับๆปะ คือว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆเนอะ มันค่อยเป็นค่อยไป แต่มันก็วนเวียนตัดไม่ขาด อะไรแบบเนี้ย ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีแค่เราสองคน หรือว่ามีบุคคลอื่นก็ตามนะ แต่เปิ้ลมองว่า สิบห้า วันเนี้ย มันจะยังไม่จบค่ะ ถ้าเกิดคุณมีเรื่องผิดหวังเสียใจ ทะเลาะกันไป เดี๋ยวมันก็มีการวนกลับมาเคลียร์ใจ แล้วก็ยังไปต่อในความสัมพันธ์อยู่ดี ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะรู้สึกว่า เออ เรามองไม่เห็นอนาคตเลยเนาะ แต่คุณก็ยังอยากไปต่อ เปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าแปลว่าผูกพัน หรือแปลว่ามันมีความรู้สึกอะไรก็ไม่รู้นะ แต่คุณยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้ก็แล้วกัน แต่มันก็มีมันทั้งถูกทั้งทั้งทุกข์ทั้งสุขปนกัน คือก็อยากได้ความสัมพันธ์นี้ แต่แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นมันก็มีความเหมือนแบบ ถ้าคุณยังอยากได้ก็ต้องบอกว่าค่อยเป็นค่อยไป อย่าเร่งรีบในความสัมพันธ์ อย่าคิดว่าจะเอาชนะคนคนนี้ เพราะฉะนั้นเพราะว่ามันจะไม่มีทางชนะได้ค่ะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปเท่านั้น เปิ้ลเห็นมันมีสี่ถ้วยกับห้าถ้วย ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ในเชิงที่เขาเรียกอะไรอะ ไม่เร่งรีบจนเกินไป มีความสุขกับปัจจุบัน ความสัมพันธ์นี้จะได้ไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณกดดัน คุณอยากให้เขาเป็นในแบบที่คุณต้องการ เปิ้ลคิดว่ามันยาก เพราะคนคนนี้คุณควบคุมเขาไม่ได้เนาะ รวมถึงเขาก็ควบคุมคุณไม่ได้เหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องค่อยเป็นค่อยไป บางทีก็ทะเลาะกันหายไปอยู่ๆก็วนกลับมา คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดไม่ขาดละกัน มันมีไพ่ Infinity ค่อนข้างเยอะ เทไปเทมา เทไปเทมา ขอให้คุณสมดุลอารมณ์ค่ะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เราใช้สติเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปว่า อ่ะ โอเค ถ้ามันอยู่ในจุดที่ค่อยๆพัฒนา คุณจะรีบไปทำไม ก็ค่อยๆเรียนรู้กัน แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้คุณวนๆอยู่ในสถานการณ์เดิมมานาน แล้วคุณรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคงพัฒนาไปกว่านี้ไม่ได้ อ่ะ เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนค่ะว่าเราจะให้เขาเป็นใครในความสัมพันธ์ของเราเนาะ เพราะว่าหลายๆความสัมพันธ์เท่าที่เปิ้ลเห็นนะ มันก็เป็นไปได้ว่าจากไพ่เนี่ยที่มันพัฒนาไม่ได้เพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะยังวนเวียนตัดไม่ขาดอยู่ เพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี้ยมันก็จะยัง อีหลักอีเหลือเนอะ คือมันยังไม่ได้ชัดเจนว่าเขาจะเหลือเราคนเดียวหรือเราจะเหลือเขาคนเดียวใดๆก็ตาม แต่ถ้าคุณยังอยากไปต่อไพ่ก็บอกว่ามันยังไปได้ค่ะ แต่ว่ามันจะยังไม่พัฒนาเนอะ มันจะเป็นเหมือนเดิม ถ้าทะเลาะกันเดี๋ยวก็วนกลับมา ถ้ามันมีปัญหาหรือความสัมพันธ์มันติดติดดับดับ มันก็จะยังคงติดติดดับดับแบบนี้ ถ้าคุณอยากจะมีความสุขคุณจำเป็นต้องสมดุลอารมณ์ของคุณให้ได้ว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กันแน่เนอะ เมื่อคุณคิดตกคิดออก ความสัมพันธ์นี้มันจะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงก็แล้วกันเนอะ ในรูปแบบที่คุณอยากให้มันเป็น แต่ถ้าคุณยัง อ่า ไม่แข็งแรง ยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดี สถานการณ์มันจะไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากไพ่ แล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็แล้วกัน ต่อมา Love Story Oracle ค่ะ หนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟนะ มา Healing ค่ะ อาจจะเป็นช่วงในการเยียวยา คุณอาจจะแบบทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นก็ได้ ก็ไพ่ก็แนะนำเหมือนกันเนอะว่าให้กลับมา heal ตัวเองก่อน รักตัวเองก่อนเนอะเนี่ย หัวใจเป็นแผลเนี่ยเราก็ต้องกลับมาซ่อมมาแซมหัวใจเราก่อนเนาะ แต่ว่าถ้าความสัมพันธ์เนี้ยไอ้คำว่า healing เนี่ยเปิ้ลคิดว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ดีคุณอาจจะพักใจ และไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้เนี่ยพักผ่อนในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงพักเบรกเรื่องความรักความสัมพันธ์ไปสนใจตัวเองรักตัวเองก่อนค่ะไพ่ Empress เป็นไพ่ของการรักตัวเองเนาะรักตัวเองเยียวยาตัวเองแล้วคุณจะเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยเราจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายหัวใจเราเนาะและถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้แล้วเขาไม่ได้ทำร้ายเราแต่มันเป็นเพราะสถานการณ์เราก็สามารถไปต่อได้แต่ถ้าเป็นเพราะเขานี่แหละที่ทำให้หัวใจเรามันมีบาดแผลเราก็อาจจะเลือกตัดความสัมพันธ์นี้ก็ได้เมื่อถึงเวลาที่เรารักตัวเองมากพอนะแต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันทุกข์มันแย่เพราะว่าเราอ่ะดันจมอยู่กับอดีตไม่ให้อภัย คุณจะไม่มีความสุขได้เลยค่ะความรักที่ดีมันจำเป็นต้องไว้วางใจกันได้แล้วก็ให้อภัยกันเนาะมันอาจจะผิดพลาดกันได้บ้างแต่ว่าขอให้เราเข้าใจยอมรับแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็เรียนรู้แล้วก็แก้ไขมันอ่ะก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันก็จะไปต่อได้แต่ถ้าแบบเออมันก็เป็นปัญหาเดิมๆเนาะ วนๆเดี๋ยวก็ไปทำผิดอีกแล้วก็กลับมาขอโทษทำผิดอีกอะไรเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกเป็นความสัมพันธ์ที่มันคงจะไม่มีทางดีขึ้นเปิ้ลก็แนะนำให้คุณกลับมารักตัวเองก่อนเนาะเย็บแผลใจของเราให้ดีเห็นไหมมันมีบาดแผลค่อนข้างเยอะในความในหัวใจเราเหมือน Character Emotion Card บอกเนาะมันอาจจะมีแผลใจซึ่งมันอาจจะเกิดจากคนคนนี้ก็ได้ถ้าเขาทำให้คุณมีแผลใจบ่อยๆๆๆๆๆอ่ะมันก็อาจจะไม่ใช่คนที่ใช่เนาะมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่บอกคุณแล้วก็ได้แต่ถ้าแผลใจที่คุณมีมันเกิดจากคนอื่นไม่ใช่คนนี้เนาะก็อยากจะให้คุณแฟร์กับเขาด้วยว่าเฮ้ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้นอีกกับคนคนใหม่เนาะมันไม่ใช่คนคนเดิมที่ทำร้ายคุณถ้าคุณให้อภัยตัวเองเดินหน้าความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะพัฒนาได้เช่นกันนะคะอันนี้เป็นคำแนะนำจากไพ่ก็แล้วกันต่อมาคนมีคู่บ้างความสัมพันธ์ชัดเจนมีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงบ้างคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคู่แล้วค่ะสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเอ่ยไหนดูซิ สองถ้วยว้าวแปดเหรียญ The Tower ว้าว Queen ถือดาบ Reclusion แล้วก็หนึ่งไม้ค่ะอือฮึ โอเคต้องบอกว่าจากพลังงานไพ่เนี่ยพอเป็นคนมีคู่แล้วขึ้นมาเป็นสองถ้วยมันก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็นพลังงานที่ดีนะมันจะเป็นความสัมพันธ์ในการที่ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปแต่มันจะมีความชัดเจนค่ะมี The Tower ขึ้นมาไม่ต้องตกใจไพ่อื่นๆมันเป็นไพ่ที่ดีเนาะเปิ้ลก็เลยมองว่าอ่ะมันก็ไม่ได้แย่ถ้าคุณสองคนยังรักกันและมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาก็ตามคุณก็ยังอยากไปต่อยังอยากจะไปเริ่มต้นใหม่นะวิธีการที่ทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมา refresh ได้ก็อาจจะต้องแบบหลบไปเที่ยวเนอะไพ่ใบนี้มันอาจจะเหมือนการปลีกวิเวกของคุณสองคนไปเที่ยวด้วยกันสองคนมันจะช่วยให้บรรยากาศ ดีขึ้นก็ได้ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์ The Tower ขึ้นมาเนี่ย ยังไม่มีระมัดระวังเรื่องคำพูดคำเจรจาหรือทะเลาะเบาะแว้งกัน คือรักกันนะ แต่มันก็อาจจะมีการปะทะกันบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์กันด้วย มันมีความมีควีนดาบเนาะ บางทีก็อาจจะไปชดประชัน หรือว่ามีความพูดจากันตรงเกินไปแล้วทำร้ายความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้ายังไม่ทะเลาะระวังว่าให้เรามีสติอย่าทะเลาะ แต่ถ้าทะเลาะไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีการกลับมาคืนดีกันค่ะ ให้มันไปพักตัวพักใจก่อนเนาะ พออารมณ์ดีขึ้นคุณสองคนก็จะกลับมาคืนดี เริ่มต้นกันใหม่ได้อยู่ดี เพราะเปิ้ลมองว่าคุณยังรักกันอยู่ แล้วก็ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ ถ้ามีปัญหาอะไรกันก็ตาม แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ของเรามันดูแบบ ไม่ smooth หรือว่ารู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันเนาะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ ดีขึ้น เออ แบบปลีกวิเวก หนีไปแบบหนีไปพักกายพักใจด้วยกันสองคนก็ได้ หรือถ้าเกิดทะเลาะกันแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าอารมณ์เราคุกรุ่นมากเลยไม่พร้อม ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเจอกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปปะทะกันแล้วเจอแล้วมันจะขึ้นอีกนะแทนที่ปัญหามันจะถูกแก้มันจะกลายเป็นว่ายิ่งเพิ่มปัญหามากขึ้น ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่พร้อมอะถ้าเจอหน้าต้องมีแบบต้องมีโชะเชะแน่นอนอะไรเงี้ย ก็ไปอยู่ตัวคนเดียวก่อนนะ เพราะฉะนั้นมันแบ่งเป็นเคสแบบนี้ว่าถ้าทะเลาะกันไปอารมณ์ยังไม่นิ่งหนีไปพักกายพักใจก่อนเนอะให้อารมณ์มันดีก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์มันมีการแบบเออเราก็โอเคแล้วนะ เราสามารถพูดคุยกับเขาได้แล้วแบบยังรักกันอยู่ยังอยากให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ก็ไปเขาเรียกนะกระชับความสัมพันธ์โดยการไปท่องไปเที่ยวก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้ อันนี้คือคำแนะนำสำหรับคนมีคู่นะคะ ต่อมา Love Story Oracle หนึ่งใบให้คนมีคู่ค่ะ Respect อะความรักที่ดีต้องจับมือกัน แล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ อย่าแบบไปแบบทำร้ายกัน หรือว่าอย่าไปแบบบางทีคำพูดประชดประชันเราไปพูดต่อหน้าคนอื่นอะไปว่าแฟนต่อหน้าคนอื่นมันก็เหมือนไม่เคารพแฟนถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบว่าความรักที่ดีก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะแล้วความสัมพันธ์มันก็จะไปต่อด้วยดี ไม่ใช่แบบสนิทกันแล้วบางคนแบบพอเป็นแฟนกันมานานรู้สึกว่าไม่เห็นต้องเกรงใจเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันไม่ได้นะ ยิ่งคนใกล้ตัว ยิ่งคนที่เรารัก ยิ่งแฟนของเราเรายิ่งต้องให้เกียรติเขามากกว่าคนอื่นเป็นไหนๆนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็อาจจะเป็นทั้งคำเตือนคำแนะนำได้หมดว่าเราจำเป็นจะต้องจับมือกันเนาะจับคนเรามันมีความแตกต่างกันได้ใช่ไหมขาวดำแบบนี้เนาะขอแค่เราจับมือกันแน่นพออะไม่ว่าเราจะทะเลาะเบาะแว้งปะทะกันแค่ไหนแต่ถ้าเราจับมือกันเรารักกันมันสามารถแก้ปัญหาได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนมีคู่ธาตุไฟด้วยจบไปแล้วนะสำหรับความรักธาตุไฟไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กดกระดิ่งติดตามกันไว้เวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใครนะอยากดูดวงหนึ่งคำถามห้าสิบบาทนะก็สมัคร member YouTube ได้หรืออยากจะสนับสนุนช่องของเปิ้ลก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆก็ได้เช่นกันค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย